เกรท วอลล์ เนี่ยเข้ามาในปีที่แล้วนะครับ 2014 แล้วก็ปีแรกของการทำตลาดเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้น่าจะพอใจ
รถ 3 รุ่นนะฮะ6 เดือนเนี่ยฮะขายรถไปได้รวม 3,700 กับ 2 คัน ถือเป็นปีแรกแล้วขายแค่ครึ่งปีทำตัวเลขได้ขนาดนี้กับแบรนด์น้องใหม่จากจีน
ครับ
ถือว่าไม่ธรรมดา แน่ ๆ แล้วเนี่ยฮาวาจะมีขาย 3 รุ่นนะครับแล้วมากไปกว่านั้นเรื่องของ EV คุณผู้ชม ปีนี้โอล่าจะเปิดตัว EV อีก 2 รุ่น
ครับ
แล้วผมคาดการณ์ว่าหนึ่งในนั้นก็จะเป็นไอ้เจ้า Black Cat คันนี้ครับ เป็น EV ที่ราคาหรือว่าตำแหน่งการทำตลาดเนี่ยย่อมลงมาจาก Good Cat หน่อย ตลาดรถยนต์เมืองไทยปีนี้มีความน่าสนใจมาก ๆ แล้วก็น่าตื่นเต้นมาก ๆ ถ้ามองเรื่องยอดขายก่อนนะครับ หลายค่ายมองว่าปีนี้ยอดขายจะกลับมาเติบโต 12-13% นะครับจากปี 2564 เนี่ยตลาดเราปิดยอดขายไป 760,000 คัน ปีนี้เนี่ยคาดกันว่าจะขายเพิ่มนะครับรวมทุกยี่ห้อทั้งตลาดเนี่ยประมาณ 850,000 หรือ 860,000 คันนะพี่อ้วน
ครับผมก็เรียกว่าอัตราเติบโตก็จะอยู่ประมาณสัก 12 หรือว่า 13% ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นไปได้นะคือบริษัทรถยนต์เนี่ยมองว่าปัจจัยบวกนะฮะปีนี้มันน่าจะดีกว่าปีที่แล้ว หนึ่งก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิดโอเคมันยังอยู่แต่ว่าเราคุ้นเคยกับมันรู้จักการปรับตัวนะฮะใช้ชีวิตร่วมกับมัน
ครับ
ขณะที่ภาครัฐเองก็เรียกว่ามีแนวทางชัดเจนในการที่จะแก้ปัญหาตรงนี้แล้วก็อีกอย่างคือเรื่องของปัญหาการขาดแคลนชิ้นส่วนอย่างพวกเซมิคอนดักเตอร์อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ทั่วโลกเลยเขามองว่าอย่างน้อยๆนะครับสักครึ่งปีหลังเนี่ยมันจะดีขึ้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ทำให้ภาคการผลิตมันเรียกว่าคล่องตัวมากขึ้นก็นำไปสู่ยอดขายที่เพิ่มขึ้นในปีนี้ครับ
ครับ แล้วก็อย่าลืมว่าเรื่องส่งออกนี่กลับมาดีขึ้นด้วยนะฮะ
ครับ
การส่งออกอะไรต่างๆของเรานี่กลับมาเพิ่มขึ้นแต่ความน่าสนใจของตลาดการขายในประเทศปีนี้คุณผู้ชมมันอยู่ที่นี่ครับอยู่ที่การที่จะมีแบรนด์ใหม่ เข้ามาเปิดตัวในไทยเพิ่มเติม
ใช่
ทั้งแบรนด์หรูนะครับคืออย่างจี๊ปเนี่ยก็มาก่อนก็มีคนนู้นขายคนนี้ขายนะฮะแต่ตอนนี้ก็จะเข้ามาเปิดตลาด ตั้งตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับเป็น authorized dealer หรือว่า
ครับ
distributor เดี๋ยวดูเขาจะเรียกชื่อกันอีกทีนะครับเป็นจี๊ปในเครือ
ครับ
Stellantis ก็เดี๋ยวจะตั้งบริษัท Belfort ในเครือ MGC Asia เนี่ยมาขายนะเดี๋ยวจะเปิดตัวเซ็นสัญญากันปลายเดือนนี้นะนั่นเป็นเรื่องของแบรนด์รถหรูแต่แบรนด์
ครับผม
mass คุณผู้ชมการบุกตลาดของจีนครับ ยกทัพกันมาเพียบเลยนะครับที่ดูมีความชัดเจนก็ฉางอัน
อือฮึ
มีอะไรอีกพี่อ้วนเชอรี่
เชอรี่ฮะ
นะครับโปรตอนนี่แบรนด์มาเลเซียแต่เจ้าของก็คือจีลี่ของจีนนะ
แล้ว ครับ
พวกนี้เดี๋ยวปีนี้เราจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของเขากันครับกลายเป็นว่าแบรนด์จีน
อือฮึ
tag team มาสู้กับพวกแบรนด์ญี่ปุ่นครับที่ครองเจ้าตลาดในไทยอยู่ตอนนี้ครับ
ครับคือก่อนหน้านี้แบรนด์จีนเนี่ยก็เรียกว่าส่งหัวหมูทะลวงฟันมาก่อนหน้าแล้วนะครับคือ MG
พี่ใหญ่เลยนะ
ที่ใหญ่เลยครับ
SAIC
ใช่ครับอันนี้ก็เข้ามาในตลาดเมืองไทยเนี่ยประมาณสัก8ปีแล้วนะครับแล้วก็ค่ายที่2ที่เรียกว่าการตลาดโดดเด่นมากนะครับคือ Great Wall Motor
ครับ
Great Wall เนี่ยเข้ามาในปีที่แล้วนะครับ2014 แล้วก็ปีแรกของการทำตลาดเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้น่าจะพอใจ
รถ 3 รุ่นนะฮะ
ครับ
Haval S6 Hybrid มี Ora Good Cat EV แล้วก็
ครับ
Haval Jolion มาปลายปี ก็เริ่มขายถ้าเริ่มส่งมอบตัว Haval H6 เนี่ยตั้งแต่เดือนกรกฎาคม
ครับ
จะบอกว่าเนี่ยครับ6เดือนเนี่ยฮะ
อือฮึ
ขายรถไปได้รวม 3,700 กับ 2 คัน
อือฮึ
ซึ่งถือเป็นปีแรกแล้วขายแค่ครึ่งปีทำตัวเลขได้ขนาดนี้กับแบรนด์น้องใหม่จากจีน
ครับ
ถือว่าไม่ธรรมดา
ครับ
แล้วยิ่งไปกว่านั้นครับการแถลงข่าวล่าสุดของ Great Wall Motor ประกาศชัดเจนเลยฮะ ปีนี้จะทำยอดขายถึง 20,000 คันเป็นไปได้ไหมพี่อ้วน
ก็เป็นไปได้ฮะดูตัวเลขเนี่ยโอเคอัตราการเติบโตค่อนข้างสูงนะครับจาก 3,700 คันเป็น 20,000 คันแต่อย่าลืมอย่างที่คุณโก้ว่าเขาขายรถเนี่ยปีแรกแค่ครึ่งปีคือ6เดือนแล้วก็ต้องอย่าลืมอีกว่าใน6เดือนเนี่ยนะครับตัวขายหลักเนี่ยมันคือตัว Haval H6
ครับ
Hybrid SUV
ล้านกว่านะ
ใช่ฮะเพราะว่าตัว Ora Good Cat รถไฟฟ้าเนี่ยก็เริ่มส่งมอบได้ประมาณสัก400คันเท่านั้นเองขณะที่อีกตัวหนึ่งคือ
ครับ
Haval Jolion Hybrid SUV เนี่ยเปิดตัวเดือนพฤศจิกายนก็เท่ากับว่ามีเวลาทำตลาดนิดหน่อยตัวขายหลักก็คือตัว H6 นะฮะก็คือว่าภายใน6เดือนเนี่ยยอดขายได้ 3,700 คันนี่ก็น่าจะโอเคแล้วก็ปีนี้นะครับปีนี้เนี่ยฮาวาก็ถือว่าจะทำตลาดเต็มปีเป็นครั้งแรกนะครับด้วยการวางรูปแบบการตลาดต่างๆตัวสินค้า3รุ่นนะฮะที่เปิดตัวเมื่อปีที่แล้วบวกกับปีนี้ที่เขามีแผนจะเปิดตัวต่อเนื่องอีกนะฮะก็เข้าใจว่าตัวเลข
ครับ
20,000 คันเนี่ยไม่น่าจะยากสำหรับตัว Great Wall
คิดว่าถึงคิดว่าได้
คิดว่าได้ครับ
ประกาศตัวเลขนี้ออกมานี่หลายค่ายก็สะดุ้งนะฮะ
ครับผม
คือก็แบบโหเป็นน้องใหม่ยินดีหมีหัวใจเสือมาขนาดนี้เลย ผมพูดในส่วนของตัว Product แล้วกันคุณผู้ชมปีที่แล้วอย่างที่เรียนมีฮาวาว2รุ่น H6 กับ Jolion แล้วปีนี้จะได้ขายเต็มปีแล้วปีนี้ตามแผนเลยครับจะเปิดตัวอีกก็คือ
ครับ
Haval H6 Plug-in Hybrid
อือฮึ
นะอันนี้เป็นไฮบริดที่เสียบปลั๊กชาร์จไฟได้ผลิตในเมืองไทยด้วยนะครับเรื่องของฮาวาวเท่ากับแน่ๆแล้วเนี่ยฮาวาวจะมีขาย3รุ่น
ครับผม
นะครับแล้วมากไปกว่านั้นเรื่องของ EV คุณผู้ชมประกาศชัดเจนเลยครับว่าโอร่าปีนี้ครับ ตัวแมวพลังไฟฟ้าเนี่ยครับจากการที่ประสบความสำเร็จกับ Good Cat มาก่อนนะครับขายล้านนิดๆเนี่ยนะฮะ ปีนี้โอร่าจะเปิดตัว EV อีก2รุ่น
ครับ
แล้วผมคาดการณ์ว่าหนึ่งในนั้นก็จะเป็นไอ้เจ้า Black Cat คันนี้ครับเป็น EV ที่ราคาหรือว่าตำแหน่งการทำตลาดเนี่ยย่อมลงมา
อือฮึ
จาก Good Cat หน่อยนะฮะ Good Cat อาจจะเกาะกลุ่ม1ล้านบาท
ครับ
นะแต่ตัว Black Cat คันนี้อาจจะมีเลข 800,000 ให้เห็นอันนี้เป็นการคาดเดาของผมนะครับเท่ากับเขาจะมาเจาะ
อ่า
EV เต็มที่เลย
อือฮึครับ
นะฮะ ย้ำอีกทีนะนอกจาก Ora Good Cat ที่เปิดตัวไปแล้วปีที่แล้วปีนี้ Great Wall บอกว่าจะเปิด EV แบรนด์ Ora อีก2รุ่นครับ
ครับผม ไปดูในแง่ของมุมมองผู้บริหารน่าสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตลาด EV หรือว่าพลังงานไฟฟ้าพวกนี้นะครับคือ Great Wall เขาบอกว่าในเมืองไทยปัจจุบันเนี่ยตลาดรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อนเนี่ยมันโตขึ้นอย่างมีนัยยะนะครับคือถ้ามองในภาพรวมก่อนเป็น XEV คือรวมหมดไฮบริด Plug-in Hybrid หรือว่า EV นะฮะปีที่แล้วเนี่ยนะครับมียอดขายอยู่ประมาณสัก 43,000 กว่าคัน นะครับ
รวมทุกยี่ห้อนะฮะ
ใช่ฮะทุกยี่ห้อตลาดรวม 43,000 กว่าคันแต่ปีนี้เนี่ยเขามองว่ามันจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 94,000 กว่าคัน
โอ้
ก็มากกว่า 100% ที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือว่าในตลาด
ครับ
EV นะครับคือรถที่ใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับปีที่แล้วนะครับ2564เนี่ยมียอดประมาณสัก 1,900 กว่าคัน
ครับ
นิดเดียวนิดเดียวแต่ปีนี้เนี่ยนะครับเกรทวอลมองว่ามันจะขยับขึ้นมาเป็น 18,800 คัน
โอ้สูงสุดเป็นประวัติการณ์นะฮะนี่ดูกราฟขึ้นมาให้ก็ได้ครับ
ก็เรียกว่า ใช่ครับ
กราฟทางขวาสุด
ครับ
นะสีแดงแดงแดงเต็มๆนั่นคือ XEV
ครับผม
นะฮะ 90,000 กว่าคันใช่ไหมพี่อ้วน
ใช่ครับ
แต่ใน XEV จะเป็น BEV หรือว่ารถพลังงานไฟฟ้า 100% เนี่ยกี่หมื่นนะ โอ้โหเพราะทำไมจำตัวเลขไม่ได้เพราะกระโดดมากเลย
18,800 คัน ใช่ครับผม
จากยอดขาย EV หลักร้อยต่อปี
ครับ
ปีที่แล้วได้เกือบ 2,000
ครับ
โอ้ปีนี้มาล่อเป็นหลักหมื่นเลยนะฮะ
ใช่ฮะก็โต10เท่าตัวประมาณนั้นนะฮะก็เป็นความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า EV เองเนี่ยมันก็มีพัฒนาการขึ้นมาในตลาดบ้านเราการยอมรับลูกค้ามากขึ้นเรื่องของจุดชาร์จอะไรต่างๆก็เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ปีนี้นะฮะปีนี้อย่างที่คุณโก้ว่ามาอย่างน้อยเนี่ย Great Wall ก็จะส่ง ORA อีก2รุ่นแล้วเดี๋ยวก็จะมีค่ายอื่นๆอีกนะฮะทั้งรถจากจีนหรือว่ารถจากทางฝั่งยุโรปก็จะทำตลาดเพิ่มมากขึ้นบวกกับการตอบรับที่มันมีแนวโน้มที่ดีขึ้นประมาณนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่ตลาดจะขยับขึ้นไปคือเรามองว่ามันโต10เท่าตัวมันเยอะแต่ว่าถ้าเราดูในแง่ของตัวเลข 18,000 กว่าคันเทียบกับตลาด 800,000 850,000 860,000 เนี่ยนะฮะมันก็ยังเล็กอยู่นะครับ
ก็ Great Wall อาจจะมองเรื่องแพ็กเกจสนับสนุนของรัฐบาลด้วยนะฮะ
ครับ
คือถ้าประกาศปุ้งออกมานะครับยอดขาย EV เพิ่มแน่นอน
ครับ
นะครับคือเอาละตอนนี้มันยังไม่ประกาศสักทีมันก็ทำให้ตลาดชะงักตลาดสะดุด
อือฮึ
อันนี้เรื่องหนึ่งนะก็ไม่รู้ว่าทำไมยังไม่เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสักที
ครับ
รอกันมาตั้งแต่ปลายปี 2564 เดือนมกราคมทั้งเดือน กุมภาพันธ์ผ่าน ที่ประชุมมา2นัดแล้วนะฮะ
ครับ
2อังคารแล้วเรื่องนี้ก็ยังไม่ชงเข้ามาครับกระทบตลาดนั่นเรื่องหนึ่งแต่หลักเกรทวอลบอกว่าปีนี้ EV พลังงานไฟฟ้า 100% ของทุกค่ายในเมืองไทยคาดการว่าจะขายได้เกิน 18,000 คัน
ครับผม
นะหรือถ้าดีๆลุ้นๆ 20,000 คันก็มีโอกาสนะครับ
ก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าอย่าลืมว่าอย่างรถหลายๆรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น MG เองหรือว่า Ora เองปีที่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่ามี back order อยู่ก็คือมีคำสั่งซื้อลูกค้ามาแต่เขายังส่งมอบไม่ได้จำนวนหนึ่งเลยฮะเยอะพอสมควรเพราะว่าอย่าง
ครับ
ORA เองเนี่ยส่งไปยังไม่ถึง500คันด้วยซ้ำไปในปี 64นะครับเพราะฉะนั้นยอดตัวหนึ่งประมาณสัก
ครับ
2,000 3,000 คันเนี่ยมันเหมือนว่ามีตุนอยู่ในมืออยู่แล้ว บวกกับยอดใหม่อีกหมื่นสัก 14,000 15,000 ปีนี้
ครับ
ก็มีความเป็นไปได้ อันนี้ผมหมายรวม
ครับ
ทุกยี่ห้อนะทุกยี่ห้อครับ
ครับครับแล้วตัว ORA ย้ำอีกทีถ้าเกิด Black Cat มาตามที่ผมคาดการเองนะครับถ้าผิดนี่ด่าผมได้เลยนะฮะ
ครับ
<laughs> ถ้า Black Cat มาตามคาดการเองแล้วมี EV เป็น 800,000 บาทเนี่ยก็น่าจะขายกระจาย
ครับผม
นะครับอ่ะนอกจาก Product อย่าง ORA จาก Haval S6 Plug-in Hybrid แล้วครับปีนี้ Great Wall ก็ยังมีแบรนด์แท้ง
ครับ
แบรนด์น้องใหม่นะครับตามชาร์ตที่คุณผู้ชมเห็นมาเมื่อสักครู่นะฮะมีสีน้ำเงินสีแดงนะฮะเขายังไม่เปิดเผยว่าเป็นแบรนด์อะไรแต่
ครับ
ความน่าจะเป็นอยู่ที่คันนี้ครับแท้ง500ทรงคล้ายๆ
อือฮึ
Prado เนี่ยนะฮะ
ครับผม
ก็จะเข้ามาเป็นแบรนด์ใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามาจาก Haval แล้วก็ ORA
อืมเป็นตัวละครลับไหมฮะไม่ลับแล้วนะ
ไม่รับนะฮะในงาน Motor Expo ก็เอามาเผยโฉมแล้วฮะ
<laughs> ครับ
ตัว SUV Full Size นะพี่อ้วนแต่ว่าจะขับเคลื่อนด้วยขุมพลังไฮบริดนะฮะ
ครับ อือฮึ
คันนี้ก็ประกอบเมืองไทยด้วย
ครับ
นะครับตามข่าวมาแบบนี้นอกจาก Great Wall แล้วครับแบรนด์ที่มาก่อนทุนจีนแบรนด์ใหญ่ในเครือ SAIC นะพี่ใหญ่ของจีน คือทำตลาดไทยมา8 ปีนะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่แหละนะฮะแต่ว่าก็มาก่อน
อือฮึอือฮึ
Great Wall นะครับปีนี้ก็มีความชัดเจนเรื่อง
ครับ
EV เหมือนกันนะเอายอดขายรวมๆก่อนนะครับของ
ใช่ฮะ
MG เนี่ย ปีนี้ครับตั้งเป้าหมายยอดขายสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับว่าจะทำให้ถึง 50,000 คัน
ครับ
นะครับรวมทุกรุ่นนะฮะทั้ง MG ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเครื่องยนต์นะฮะแล้วในส่วนของ EV ครับปีนี้มีข่าวว่าจะได้เห็นการเปิดตัวเนี่ย3รุ่นเลย
ครับ
ครับคือ2รุ่นที่แน่ๆแล้วคันที่เห็นในรูปนี่เลยครับก็คือ MG ZS Minor Change นะครับในบางประเทศเปิดตัวทำตลาดแล้วขายที่ UK ที่สหราชอาณาจักรแล้วด้วยนะครับ
อือฮึ
เป็นวิ่งได้ไกลขึ้นปรับรูปโฉมเล็กน้อยนะครับเปลี่ยนสเปคแบตเตอรี่อันนี้ MG ZS Minor Change จะเปิดตัวก่อนคาดว่าช่วงเดือนมีนาคมนี้น่าจะเห็นแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็ตัว
ครับ
EP
EP ใช่
ตัว EV Station Wagon ของเขาก็เป็นการ Minor Change เช่นกันปรับรูปโฉมให้ดูทันสมัยมากขึ้นแล้วก็อีกตัวหนึ่ง
อือฮึ ครับ
EV เดี๋ยวไปลุ้นปลายปี
ครับ
นะว่าจะเป็นทรงไหนแบบใดนะครับคาดว่าปีนี้
อือฮึ
MG รุกหนักเห็น Great Wall มาแบบนี้ MG อยู่นิ่งไม่ได้นะครับพี่อ้วน
ใช่ครับก็เรียกว่าต้องรบในทุกสนามรบนะครับก็คือทั้งรถที่ใช้น้ำมันแล้วก็รถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าหรือว่า EV นะเพราะฉะนั้นเรื่องของแนวทางการทำตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของรถยนต์เดิมๆหรือว่ารถพลังงานไฟฟ้า MG ก็ต้องลุยเต็มที่นะฮะแล้วก็เป้าที่เขาตั้งไว้มันโตพอสมควรนะ50,000 คันที่คุณโก้ว่าเนี่ยมันโตขึ้นเยอะนะเพราะปีที่แล้วขายไป 31,000 กับอีก 5 คันเท่านั้นเอง
ครับ
นะฮะแต่ว่า 30,000 กว่าคันเนี่ยพลาดเป้านะจริงปีที่แล้วเขาหวังว่า 42,000 คัน
ไม่มีรถส่ง
ไม่มีรถส่งแต่ว่าถ้าเราดูพัฒนาการเนี่ยตัวเลขมันโตขึ้นเรื่อยๆปีที่แล้วพลาดเป้าแต่ก็โตเกือบ
ครับ
10% นะไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
ครับ ครับก็น่าสนใจนะครับสำหรับ MG และก็ Great Wall ที่ปีนี้มีแผนจะเปิดตัว EV รวมกันนะฮะอย่างน้อย 5 รุ่น
ครับ
แล้วก็ไม่รวมแบรนด์ใหม่จากจีน
ครับ
นะหรือว่าแบรนด์ยุโรปที่จะนำ EV เข้ามาเปิดตัวในเมืองไทยอีกนะครับ